สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปเปิดนะคะ น้ำรดต้นมะพร้าวแล้วก็ต้นไม้ อยู่แถวบริเวณบ้านไร่นะคะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่น ซื้อนะคะ ท่อให้วางนะระบบน้ำโอ้มาแล้วค่ะนะคะ เพราะว่าเปิดไว้อยู่นะคะ เนี่ยโอ้โห ดีนะคะ มาดู เราก็ปล่อยไว้เรื่อยๆนะคะ นี่ไงพุ่งอยู่ ทั้งหญ้าโอ้โหต้นขานะคะ สวยมากเลยนี่ อันนี้เป็นนอคานะคะ ที่มันขึ้น กอใหญ่แล้ว อันนี้ก็ถือว่ายังไม่ทันได้แรงนะคะ นี่ ก็พุ่งเรื่อยๆถ้าสายมาจะแรงกว่านี้นะคะ โอ้พอนิ่มเอาขี้ตะกแตนนะคะ มาใส่ตรงนี้เทไว้ โอ้โหหญ้าเขียวขจีเลยค่ะทุกคนเนี่ย ขอให้โดนน้ำฝนนะคะ ป๊าดขึ้นอีกแล้วค่ะนะคะตะกแตนแล้วก็จะสนุกกินเลยนะคะหญ้าเยอะ มองไปทางไหนก็มีแต่หญ้านะคะ อ้าวเฟื่องฟ้าของเราก็ยังออกดอก สม่ำเสมออยู่นะคะ ทุกคนเนี่ย อันนี้จะเป็น น่าจะกลายพันธุ์นะคะ มีขาวชมพูปนกันในต้นเดียวกันนะคะ เนี่ย อาจจะเป็นที่เกสรหรือว่าอะไรเนาะ นี่นะคะ โดยเฉพาะสีม่วงนะคะ สวยไม่สางเลยสีม่วงนะคะ เนี่ย ถ้าช่วงไอ้แรกๆโอ้โหมีแต่ดอกไม่มีใบเลย แต่ตอนนี้มันก็มีใบ ผสมมานะคะ ยังขาวๆออกมาก็จะดำนะคะ เดี๋ยวให้ดู เพราะนี่เพิ่งให้ยาไปนะคะ เนี่ย โอ้โห โอ้โห เอาอิฐมาเต็งไว้ค่ะ เวลาลมพัดมามันปลิวนะคะ นี่ไงเดี๋ยวจะให้ FC ดู ตอนนี้ ตากแดดนะคะ ตอนนี้พากันตากแดดชุมนุม ป้าสวยมากเลยค่ะทุกคน สวยมากๆ เดี๋ยวสักพักก็น่าจะเก็บ มูลเขาได้แล้วล่ะค่ะนะคะ เพราะว่า ตั๊กแตนก็เริ่มโตกันแล้ว เล็กๆก็ไม่กล้าเข้าไปทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขาตั๊กแตนจะหัก นี่โอ้ ตอนนี้ก็เริ่มตั้งหญ้าให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้พ่อนิ่ม เอาไม้ไผ่นะคะ ทำเป็นขาแล้วก็เอาเข้าไปวางเจาะรูพอได้เสียบนะคะ ให้หญ้ามันตั้งขึ้น ทุกวันต้องอัปเดตนะคะทุกคนป๊าด ถ้าเราตั้งหญ้าแล้วมันน่าดูมากนะคะ นี่เห็นไหม เหมือนรวงข้าวเลยนะคะ ป๊าดนึกว่าเม็ดข้าว นี่ อุ้ยสวยมาก โตเร็วด้วยค่ะ ถ้าวันไหนไม่ได้เอาหญ้าให้นะคะ เขาก็จะประท้วงก็จะขึ้น ไต่อยู่แถวนี้แหละค่ะ เยอะมากเลยนะคะ เวลาเราวางหญ้าลงไปปุ๊บนะคะ เขาก็จะลุมเลย เดี๋ยวเขาก็จะลุมเลยนะคะ นี่ ว้าว อะไรจะสวยขนาดนี้ กระโดดโลดเต้นนู่นนะคะ ตรงนู้นก็เป็นกองกองอยู่ นี่ที่เราเห็นไต่ตาม มุ้งนะคะ มุ้งเขียว นี่ โอ้ย สุดยอด สุดยอด เอารีบกิน รีบกิน ว้าว ค่ะ เป็นก้อนๆอยู่นะคะ ทางด้านนู้นก็ป๊าด สวยมากนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะขยับเข้าไปใกล้ๆนะคะเนี่ย แป๊บเดียวนะคะ เกือบหมดแล้วเห็นไหมคะนะเพิ่งวางแล้วน่ะ ก็เหลือแต่กลางนะคะ ที่กินมา เหลือแต่กลางแต่กลางเลย วันนี้มีเมนูนะคะ น่าจะเป็นเห็ดขอนนะคะ หรือว่าเห็ดบดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้ให้พ่อนิ่มซอยรออยู่ โอ้โห เห็ดนะคะ นี่เราซื้อเอาเนาะเมื่อเช้านี่มีหนุ่ม วัยรุ่นเพิ่นเอามาขายให้นะคะ ก็ว่าจะซุปนะคะ แต่ว่าจะต้มไว้อยู่ เพราะว่าเยอะอยู่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดบดหรือว่าเห็ดขอน ซุปใส่มะเขือนะพ่อ
มะเขือก็มีนะ
มะเขือเรามีแล้วนะคะ ก็เลยจะซุปนะคะ ก็ให้พ่อนิ่มซอยซอย แต่เมื่อกี้นี้สังเกตดูนะพ่อ ชะอมเราเยอะมากเนาะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ
ขึ้นเต็มแล้วตัดอีกวันนั้น
พ่อนิ่มตัดจะได้ตัดอีกแล้วพี่นี่ เพราะว่ามันแก่เร็วเนาะ
สังเกตว่าเห็ดบดหลังมัน
ไหนคะ หลังมันเป็นแบบไหน
ทางนี้มันจะแก่ด้วยแบบนี้
อ๋อ หลังมันจะดำใช่ไหม โอ้
ถ้าขาวๆนี่อ่อน
แกงได้เนาะถ้าขาวๆ
หาขาวยากนะ
ขาวไม่ค่อยมีแล้วนะพ่อมันแก่โอ้นี่ได้ไงนี่ไงอันนี้อ่อนนะคะนี่ ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะอ่อนอยู่นี่
เวลาไปใครที่ยังไม่มีประสบการณ์
ถ้าไปซื้อห้ามเอาเห็ดบดหลังดำนะคะ
นี่เลือกเอาขาวๆแบบนี้ถ้าแบบนี้นะ
เลือกเอาขาวๆถ้าหลังเป็นดำๆเป็นสีน้ำตาลถือว่าเห็ดแก่เด้อ
นี่แก่เด้อ
มีประสบการณ์หรือยังเนาะ FC น่าจะมีกันหมดแล้วล่ะ
นี่แบบขาวๆนี่อ่อน
นี่ค่ะขาวๆแบบนี้อ่อน ให้เลือกที่หลังขาวๆถ้าเป็นแบบนี้ พอซุปแล้วนะคะ
ไม่แน่แล้วบางคนเขาไม่มีประสบการณ์
เนาะเพิ่นบอกว่าเห็ดก็ซื้อเลยเนาะ นี่นะคะก็เยอะอยู่เนาะ แล้วพ่อซอยไปแล้วก็เยอะแล้วค่ะอันนี้ แบบนี้พ่อนิ่มบอกว่าเอาแกงนี่อร่อยมากนะคะใส่ผักหวานใส่ชะอม
เออแบบ ไว้แกง
แกงใส่หน่อไม้ก็ได้นะพ่อแบบนี้อันขาวๆเนี่ยไว้แกงเนาะ เราจะซอยเฉพาะอัน
แก่
ดำๆ เพราะว่าเอาซุปก็น่าจะได้เยอะแล้วเนาะพ่อนี่โอ้น่าจะพอแล้วค่ะนะคะ
ยังเลือกให้มันหมดก่อน
ตอนนี้ก็ โอเคนั้นพี่ก็เลือกไป โอ้น้ำเราก็ยังไม่ทันแรงนะคะเพราะว่ามันยังแดดไม่ทันได้ แดดยังไม่แรงค่ะเพิ่งเปิดตอนเช้าแล้วก็รดพวกหญ้าอะไรไปนะคะป๊าดสวยจังเลยค่ะ นี่นะคะกวาง ทำไมสวยมากเลยน้องกวางนะคะน้องหงนู่น อันนี้นกยูงลำแพนนะคะป๊าดพอนิ่มหนามากเลยนะเนี่ย สวยมากเลยค่ะนี่สวยจริงๆพ่อนิ่มก็รดน้ำทุกวันนะคะถึงฝนจะตกก็ยังรดนะ เพราะว่าบางทีมันก็เข้าไม่ถึงนะคะตรงข้างล่าง โอ้มีดอกขาวๆสวยด้วยนะคะเนี่ย ดูใบข้าวหนามากเลยค่ะไม่เห็นลวดแล้วนะคะแต่ก่อนนี้ยังพอเห็นนะแต่ตอนนี้งามงามค่ะ ชื่นใจเห็นต้นไม้ที่เราดูแลสวย เดี๋ยวก็ตัดอีกแล้วค่ะตกแต่งอีกนะคะเพราะว่า เริ่มหนา ก็รอให้ถ้าเราอยากจะทำพันธุ์ก็รอให้มันแก่ๆแล้วก็เอาไปเสียบนะคะเพราะว่าเห็นพ่อนิ่มตัดแล้วมันร่วงลงมันก็ติดอยู่นะพ่อ อันที่พ่อตัดไป อุ้ย บานบุรีสีเหลืองนะคะสวย หญ้าก็รกค่ะแต่ว่าจะตัดก็เอาไว้ให้ตั๊กแตนกินก็เลยยังไม่ได้ตัดนะคะ เดี๋ยวจะพา FC เลาะๆไปดูชะอมทางด้านนี้นะคะหัวใจ ดวงนี้อุ้ยงามมากค่ะ นี่นะคะ สมบูรณ์มาก หัวใจใหญ่หัวใจโตนะคะ มาทางด้านนี้ก็จะมีชะอมนะคะสุดขอบ อันนี้เป็นหลุมที่ ขุดต้นทองนพเก้าออกนะคะแล้วก็ใช้ประโยชน์เพิ่ม ปลูกใบมะกรูดนะคะแล้วก็อันนี้กล้วยนะคะนี่เป็นกล้วย หอมทองนะคะเนี่ยขึ้นแล้วค่ะนะคะ
มาจากสุรินทร์
มาจากสุรินทร์พ่อนิ่มบอกนะคะนี่ โอ้ย บอกเลยนะคะหญ้าปลูกง่ายอันนี้แค่ข้อเดียวแค่เราทำร่วงนะคะนี่ ป๊าดกอใหญ่เท่าโคกเลย นี่โอ้โหชะอมชะอม กินไม่ทันแล้วล่ะค่ะนะคะป๊าดนะคะนี่ ด้านหลังห้องน้ำของเรา โพดโพนะคะป๊าดยอดงามๆทั้งเบิดเลย เดี๋ยวจะเก็บอยู่ค่ะนี่ลวกกินตอนเย็นนี้เดี๋ยวจะขุดขาอ่อนด้วยป๊าดพุ่น เยอะแยะมากมายนะคะอันนี้เอาไว้ทำร่มด้านหลังนะคะต้นนี้สวยนี่ ว้าวฝุ่นฝุ่นฝุ่น มีแต่ยอดอวบๆนะคะเนี่ย ลวกกินกับส้มตำก็อร่อยหรือว่าแกงใส่ปลาแห้งนะคะแซ่บแซ่บแซ่บค่ะทุกคนงามๆนะคะ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่นะคะนี่ไม่แน่ถ้ามี อยากจะย้ายไปไว้ด้านหน้าหรือว่าตรงไหนที่เราอยากจะเอาไปเราก็สามารถเอาไปได้นะคะเดี๋ยวเราล้อมเอาก็ได้ ชวนลูกๆล้อมไปถ้าอยากไม่อยากให้อยู่ตรงหลังห้องน้ำนะคะแล้วก็เอาไปได้ นี่นะคะ นี่นะคะเมื่อวานเราก็แกะนะคะ เขาเรียกว่าแผ่น สังกะสีแผ่นเรียบนะคะออกแล้วก็เอาไม้นะคะมาทำเป็นระแนงนะคะมัดมัดสานสานค่ะ FC เนี่ย ก็ใช้ประโยชน์วางถ้วยชามได้ค่ะนะคะ แล้วก็น้ำมันก็จะไม่ขังด้วยมันก็จะหยดลงข้างล่างมันก็จะสะอาดนะคะ แล้วเวลาเรานั่นค่อยไปซื้อตะแกรงที่มันเป็นรูนะคะมาใส่ ได้ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ